องค์นี้เท่าไหร่ครับ
10,000ครับ
สัก6,000ได้ไหมครับ
7,000แล้วกันเน็ตเน็ต
ขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยปาล์มน้องรัก
ครับพี่ใหญ่
พี่มีงานให้เองทำว่ะ
ครับ
เมื่อกี้ไอ้หนุ่มหน้าอ่อนนั่นน่ะ พี่ต่อปู่ทวดเลยปะ6,000แม่งไม่ให้พี่ เดี๋ยวมึงไปต่อแม่งลึกๆเลย
ได้ครับ
ดีปะ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวมาขายพี่พี่ซื้อเรา6,000
ได้ครับ
ไปทำงาน
ครับพี่ องค์นี้เท่าไหร่ครับพี่
5,000แล้วกันน้อง
2,000ได้ไหมครับพี่
3,000แล้วกัน
3,000ได้ครับพี่3,000ได้ครับ อย่าเป็น3,000
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ลุงนี้น่าขายตั้งแต่6,000ละหายไป3,000เลยกูแม่ง
พี่ครับงานเรียบร้อยแล้วครับพี่
เฮ้ย โหปาล์มน้องรัก งานเรียบร้อยเดี๋ยวจดความเรียบร้อยก่อน
ได้ครับพี่
เท่าไหร่วะ
ก็พี่คุยกันนะ6,000นะพี่
เอาได้ดิน้องพี่ซื้ออยู่แล้วพระแบบนี้
ครับพี่
หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี24พิมพ์ใหญ่ เอาถือก่อน5,000
ขอบคุณครับ
เอา6,000
ขอบคุณครับพี่
ขอบใจมากไอ้น้องเดี๋ยวนี้เก่งนะทำงานได้
ขอบคุณครับ
ไปข้างหลังค่อยว่ากันใหม่
ครับทีหลังมีอะไรเล็กใจผมได้นะครับพี่
ได้ไป
ครับผม วันนี้ได้เงินตั้ง3,000เติมเกมสักพันดีกว่าวะ